ถามน้องเซฟว่า1เดือนมีอะไรที่เด็ดบ้างคำตอบน้องเซฟคือนัตโตะฮะ ถั่วนัตโตะเนี่ยนะน้องเซฟบอกใช่แล้วครับพี่นี่คือความลับอันยิ่งใหญ่ของการเลี้ยงปลาในบ่อญี่ปุ่นอยากรู้แล้วล่ะว่ามันคืออะไรครับพี่น้อง นักเลี้ยงปลาเมืองไทยจะรู้อยู่แล้วว่า EM เป็นแบคทีเรียดีที่เราใช้กันเป็นประจำ แต่ตอนนี้เราอยากจะรู้ว่าแล้วที่ญี่ปุ่นมี EM แบบนี้เหมือนกันไหมเขาทำยังไงส่วนผสมคืออะไรน้องเซฟมีคำตอบให้ครับผม ไปอยู่ญี่ปุ่น ชีวิตน่าจะเปลี่ยนไปเยอะไหมคนญี่ปุ่นมันจะมีความเป๊ะๆนะน่าจะบอกว่าชิลไหมบอกไม่ถูกเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่ตื่นลืมตาขึ้นมากี่โมงกี่ยามชีวิตรูทีนเขาเป็นไงบ้างวะ
เป๊ะๆครับผม ก็ ที่ NND เขาจะทำงานกันเริ่ม8โมงเช้าครับผม
8 โมงเช้า
ถึง 5โมงเย็น
8โมงเช้านี่คือไม่ใช่ตื่น8โมงเช้านะ
ไม่ใช่ตื่น8โมงเช้าครับผมต้องตื่นก่อนหน้า8โมงเช้า
ยังไงบ้าง
ปกติผมจะตื่น7โมงทันครับ
7 โมงทัน
แต่ 7โมงทันครับ <laughs> ก็คือ
อ่า
ด้วยความเป็นคนไทยนะครับ
อ่า
ยังไม่สามารถทำเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้โด
อืม
ยการไม่อาบน้ำตอนเช้า <laughs> ผมต้องอาบน้ำก่อนครับก่อนจะไปทำงาน
อ๋อ คนญี่ปุ่นไม่อาบน้ำตอนเช้า
<laughs> จริงครับผม
จริงเหรอเฮ้ยอันนี้มุกใหม่โอเค
อันนี้คือพูดเล่นกับ เพื่อนที่ทำงานด้วยกันก็คือ
อ่า
รู้ไหมเนี่ยว่าผมอาบน้ำตอนเช้า ญี่ปุ่นหันมองหน้าเลยครับจริงปะเนี่ย
ก็คือหมายความว่าตื่นมาปุ๊บล้างหน้าแล้วก็ลงทำงานเลย
<laughs> ใช่ครับผม
โอ้เขาตื่นกี่โมงกี่ยาม
ครับ ก็ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็อาจจะเวลาอาจจะใกล้เฉลี่ยกันนะครับใช่
7 โมงตื่นมาอาบน้ำทำอะไรต่อ
7 โมง อ่าเออ
เขาต้องพร้อมไหมพี่แบบ8 โมงทุกคนต้องเข้ากันหมดตรงกันหมด
เออ
เข้าแถวป่ะ
ไม่ได้เข้าแถวก่อนครับ
เหมือนในหนังว่าเข้าแถวร้องเพลงเจไอโดบาเจ ไม่ใช่ใช่ป่าววะ
<laughs> อาจจะมีบางวันที่เขาอาจจะมีประชุมกันบ้างครับตอนเช้าใช่คือรายละเอียดของแต่ละวันแบ่งทีม
อ่า อืม อ่าฮะ ครับ
ทีม A ไปนี่ทีม B ไปตรงนี้คือต่างคนต่างจะทำงานใช่
อืม 7 โมงตื่นเข้าอาบน้ำมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมก่อนที่จะไปเริ่มทำงาน
กินข้าวครับผม
กินข้าว
ข้าวง่ายๆครับ
กินอะไร
โอ้โห
ไปอยู่ไอ้ไปไม่กี่วันเนี่ยมันอะไรมันก็ใหม่มันก็น่าสนุกแหละแต่ว่าพอไปอยู่เดือนหนึ่งอ่ะมันต้องกินเหมือนคนญี่ปุ่นละนะ
ก็ ราเมงครับผม
ราเมง
ล้วนๆเลยเหรอพี่แต่เช้าเลยเหรอ
ราเมงนี่คือมาม่า
ราเมงแต่เช้าครับ <laughs> ใช่ครับ
ไม่กินอะไรเหมือนคนญี่ปุ่นเขาบ้างเหรอนัตโตะได้กินไหม
โดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมอ่ะ ไม่ชอบเลยครับนัตโตะ
ผมก็ไม่ชอบนะกลิ่นแม่งรุนแรงแบบ
แต่พูดถึงนัตโตะเนี่ยผมมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆจากที่ญี่ปุ่นกลับมาฝาก
โอเค
เป็นเรื่องของการทำ
ยังไง
EM โดยนัตโตะ
EM
โดยนัตโตะ
คือไอแบคทีเรียดีที่เราใช้เติมบ่อ
ใช่แล้วครับผม
เอานัตโตะมาทำ
เกี่ยวกันยังไงใช่ไหมครับ
น่าสนใจอ่ะ EM ก่อนที่จะไปฟัง EM เวอร์ชันนัตโตะบ้านเราก็คือที่เราชอบพูดกันว่าเติมแบคทีเรีย
ไม่เคลียร์
ลงบ่อนะครับถ้าพูดถึง EM ทั่วๆไปนะที่เขาเอาไปเติมบ่อบำบัดอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไอ EM หมักปกติเขาใช้อะไรหมัก
เยี่ยมมาก เป็นพวกกากสับปะรด
กากสับปะรด
หรือพวกผลไม้ต่างๆเศษผลไม้ต่างๆเศษผักอะไรพวกนี้ใช่
เศษผลไม้ แล้วก็ใช้หัวเชื้อจากอะไร
เป็นหัวเชื้อจากสำเร็จรูปก็มี
ก็คือหัวเชื้อ EM ที่ซื้อกันทั่วไปในท้องตลาดก็เอามาหมักปุ๊บได้มาเป็น
ใช่
EM น้ำดำๆ
ใช่
อันนั้นก็คือใช้ในบ่อทั่วไปบ่อบำบัดบ่อเลี้ยงบ่อดินถ้าเป็นบ่อปลาคาร์ฟทั่วไปของเราเราก็ใช้แบบไฮโซหน่อย
บ่อทั่วไป ไฮโซหน่อย
เป็นผงเป็นน้ำเป็นเม็ดที่เราซื้อกัน
เป็นผง ใช่
แต่ อันนี้คือ EM หมักนัตโตะ
โดยนัตโตะ
<laughs> ไหนขอฟังหน่อยดิทำไมต้องนัตโตะแล้วมันหมักออกมาแล้วมันเป็นยังไง
โอเคครับเบื้องต้นก็คือทำไมเขาถึงใช้นัตโตะก็คือส่วนผสมหลักๆที่ NND เล่าให้ฟัง
ครับ
ก็คือสอนให้ทำเลยครับเรามีพวกนัตโตะมีพวกเป็นโยเกิร์ต
อืม อืม
เป็นพวก บาซูก้าเป็นพวก
อะไรคือบาซูก้า
กากน้ำตาล
อ๋อ brown sugar
กากน้ำตาลบ้านเรา ใช่กากน้ำตาลบ้านเราแล้วก็เป็นพวก
น้ำตาลน้ำตาล
dry yeast ก็คือ
อ่าฮะ
ยีสต์แห้งนั่นแหละครับใช่ที่เป็นพวกนี้ก็คือส่วนผสมต่างๆเนี่ยก็จะเอามา
ครับ
รวมกัน
อืม
จะมีสัดส่วน
อ่ะบอกสูตรเลย
บอกสัดส่วนเลยใช่ไหมครับ
บอกสูตรเลยมา
ได้เลยครับเป็นถ้าเบื้องต้นเป็นนัตโตะจะเป็นประมาณ20 ชิ้นครับ20 ก้อน
20 ก้อน
20 เมล็ด
ตลับอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเมล็ดถั่ว
20 เมล็ดครับ
อ๋อเมล็ดถั่ว20เมล็ดจากนัตโตะ
20 เมล็ดจากนัตโตะถ้าเป็นโยเกิร์ตอันนี้คือเทโยเกิร์ตรวมไปประมาณ500 กรัมครับ
500 กรัมก็ 2 ถ้วย
เป็นโยเกิร์ตไม่ต้องสังเคราะห์แล้วครับยังโยเกิร์ตแบบ original ไม่ต้องสังเคราะห์อะไร
สูตร original ได้เลย
ใช่ original ได้เลยครับ dry yeast
อืม
ก็จะประมาณ40 กรัมครับผม
อืม
แล้วก็เป็นพวก กากน้ำตาลบ้านเราก็คือกากน้ำตาลก็จะเป็น
อ่าฮะ molasses ใช่ไหม
ประมาณ500 กรัมครับ
500 กรัม
ใช่
ก็ออกมาไม่เยอะนะ
ไม่เยอะครับก็
ก็คือทั้งหมดนี้รวมกัน
นี่แค่4 อย่างเองใช่ ทำในถังเลยครับทำในถัง
500 กรัมมันไม่เยอะนะ
เขา 500 กรัมไม่เยอะครับ
มันก็เป็นอ่างเล็กๆชามเล็กๆก็คือไอ้สี่อย่างนี้ผสมกันเป็นหัวเชื้อ
ใช่ ใช่
แล้วก็เอาน้ำมา10 ลิตรใส่ถังเอาไอ้นี้เทปึ๊บ
ใช่ครับ ใช่
อ๋อแล้วก็หมักกับน้ำ
แล้วก็หมัก กับน้ำไว้
หมัก
หมักนานแค่ไหนจริงๆND บอกว่าจริงๆ3 วัน
อืม
ใช้ได้แล้ว
โอเคมัน
โดยที่เป็นหัวเชื้อก็ได้
จะเปลี่ยนหน้าตาไหมไออันนี้พี่จินตนาการตามดูในอินเสิร์ตก็คือก็คงจะเป็นถ้วยข้นๆใช่ไหมพอผสมน้ำมันก็จะเป็นน้ำค่อนข้างใสแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
3 วันผ่านไปมันยังเหมือนเดิมป่ะหรือว่ามันข้นขึ้นมันอะไร
มันจะมีความข้นขึ้นมีกลิ่นที่มันเป็นพวกแลคติกกรดกลิ่นที่มันจะเป็นกรดนิดๆเป็นประมาณนี้ก็คือ
โอเค ปึ๊บก็คือพร้อมใช้งานละ
พร้อมใช้งานละ
ทีนี้แล้วเอาไปใช้ยังไงที่อย่างที่โตถาม
ND บอกว่าใส่ลงในช่องกรองได้เลยครับ
ใส่เยอะแค่ไหน
เยอะแค่ไหนปริมาณเขาบอกว่า
อืม
กะเอาได้
อืม
เยอะน้อยแล้วแต่
ก็คือมันเป็นจุลินทรีย์หมักธรรมชาติ
ใช
ห่มักน้อยได้ไม่เสียหายอะไร
ใช่ใช้เยอะได้ใช้น้อยได้ไม่มีปัญหา
อ่าแต่นี้หมักสด
หมักสดครับผมคือวัตถุดิบมันมาจากธรรมชาติล้วนๆพูดง่ายๆ
อืมน่าสนใจ ครับ อืม
ประมาณนี้
แล้วเราได้ทำเองด้วยถูกไหม
ได้ทำเองแล้วก็ได้เห็นกับตาเลย
แล้วมันเห็นผลอย่างเงี้ย
เห็นผลจริงๆครับ
ยังไงยังไง
หนึ่ง
ไหนไหนขยายผลให้ฟังหน่อยดิก่อนและหลัง
ก่อนที่เขาจะสอนพวกนี้ครับ
อ่า
เขาพาเข้าไปใน greenhouse greenhouse นี่ก็บ่อที่เขา
อืม
เก็บปลานั่นแหละครับก็คือ
ครับอืม
อาจจะไม่ได้ล้างมาประมาณสัก1 เดือน
อืม
ก็ชักท่อออกมา กลิ่นแก๊สไข่เน่านี่ลอยตีหน้าออกมาเลย
อ่า หมักไว้รอให้ดูเลย
หมักไว้ลอยดู
นี่เตรียมหลักสูตรเอาไว้ให้ด้วยกูหมักบ่อไว้ให้ด้วยไม่ใช่หมัก่ที่นี่อย่างเดียวเออ
ใช ประมาณนี้ครับ กลิ่นแก๊สไข่เน่านั่นแหละครับที่
สัมผัสได้เลยว่า
สัมผัสได้เลยว่ามีแน่นอนใช่
สกปรกละอันนี้อืม
ก็คือ หลังจากนั้นที่เราหมักเสร็จอะไรพวกนี้ครับเขาเติมลงไป
ครับ อืม
ก็เขาบอกเลยว่าพรุ่งนี้มาลองดูนะ ตอนเช้า
ฮะ คืนเดียว
คืนเดียว
โอ
หน้าน้ำ
้โอ้
จะเปลี่ยนไป
อืมหน้าน้ำตอนก่อนเติมเป็นยังไง
หน้า น้ำก่อนเติมเนี่ยด้วยความที่ปลามันเยอะ
อ่า
มันก็จะมีความขุ่นด้วยความเมือกเมือกนิดนึง
อ่าฮะ คือเห็นเป็นเมือกมีฟอง
มีฟอง
หน้าน้ำหนืดๆที่เราชอบพูดกันอ่า
ใช่ ใช่หน้าน้ำหนืดๆปีฟอง
อ่าฮะ
บอกว่าพรุ่งนี้เช้าลองมาดู
ครับ
อีก2 วันลองมาดู
อืม
ก็พรุ่งนี้เช้าผมไปดู เช้าวันถัดมาผมไปดู ไปพวกฟองหน้าน้ำนี่มันหายไปเลยจริงๆครับแต่ว่าความขุ่นของน้ำเนี่ย
อ่า
มันยังไม่ได้หายไปขนาดนั้น
ครับ
ใช่มันอาจจะ
อันนี้คือไม่ได้ล้างกรองด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ล้างครับผม
คือวันนั้นก็คือชักท่อดูนิดหน่อย
คือชักท่อดูนิดหน่อยแล้วก็ปิด
แล้วก็ปิดเติมไอ้ที่หมักไว้เนี่ยลงไปหนึ่งคืน
เติมไอ้นี่ลงไป1 คืน
วันนั้นเติมเยอะแค่ไหนจำได้ไหม
ก็ประมาณน่าจะสักประมาณลิตรหนึ่งได้ครับ
ลิตรหนึ่งบ่อ
บ่อที่ ND บ่อก็น่าจะ
50 ตัน
50 ตัน
ลิตรหนึ่ง50 ตันโอ้ประหยัดดีนะเพราะว่าเมื่อกี้จำได้ไหมเมื่อกี้เราหมักนั่นคือ10
ลิตรหนึ่ง 50 ตัน ได้ครับ
ลิตร ก็ใช้ลิตรเดียวเอง
นิดเดียวครับประมาณนี้
คืนแรกผ่านไปหน้าน้ำดีขึ้น
นะฟองหน้าน้ำดีขึ้นใช่ครับ
มีพัฒนาการต่อเนื่องไหมหลังจากนั้น
เขาบอกว่าอีก2 วันเดี๋ยวค่อยมาดูถัดไปมันจะเห็นว่าอ่ะ2
อ่า
วันถัดไปผมมาดูอ้าวน้ำมันใสขึ้นเว้ย
ใสเลย
ใสขึ้นระดับหนึ่ง้
โอ น้ำใสขึ้น
ใสขึ้นระดับหนึ่ง ก็เขาบอกว่าอีก2-3
อืม
วัน
โอ้โหนี่หมักให้ดูจริงจังนะเนี่ย
ก็คือ 3 วัน5 วันแล้ว
รวมเป็น5 วัน
5 วันมาดูอ่ะใสขึ้นจริงแฮะ
โอ
แล้ว
้
เขาบอกว่างั้นเดี๋ยวใจเย็นรออีก2 วันครบอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ
ครบอาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวไปชักท่อดูกัน
อืม
ไปชักท่อดูกันชักไอ้ท่อเดน้ำทิ้ง
อ่าฮะ ท่อเดิมนั่นแหละที่ชักตอนแรกมีกลิ่นน้ำไข่เน่า
ท่อเดิมที่ชักตอนแรกนะครับ ใช่อ่ะชักปุ๊บ
อ่า
เอ้ย จากสีดำอ่ะมันกลายเป็นสีแบบ
อ่า
สีเหมือนทรายพี่หนุ่ม
สีน้ำตาลหน่อยๆ
สีน้ำตาลอ่อนๆอะไรพวกเนี้ยครับ
เป็นตะกอนมีคุณภาพ่ <laughs> ก็แก๊สไข่เน่าหาย
เป็นตะกอนใช อารมณ์ประมาณอย่างนั้น ใช่
โอ
อารม้ณ์ประมาณนี้
ใช้ได้เลยเว้ย
โดยที่ไม่ได้ล้างกล่องนะครับ <laughs> ย้ำก่อน
เออ
ว่าไม่ได้ล้างกล่องนะครับ
คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยที่ฟังมาเนี่ยที่ชอบคือมันน่าจะถูก มันคิดนัตโตะ20 เม็ดไม่ใช่20 ถ้วยนะฮะ20 เม็ด
20 เม็ด
20 เม็ดโยเกิร์ตก็
โยเกิร์ต
ซื้อทั่วไปได้
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับมาทบทวนสูตรกันนิดนึงนัตโตะ20 เม็ด
20 เม็ด
เม็ดนะไม่ใช่ถ้วย
ใช
20 เม็ด
่ 20 เม็ดครับผม
โยเกิร์ตสูตรธรรมชาติไม่ต้อง low fat นะปกติ เท่าไหร่นะ
500 กรัมครับ
500 กรัมนะยีสต์เท่าไหร่นะ
ไดยีสต์ประมาณ40 กรัมครับผม
40 กรัมนะครับแล้วก็อันสุดท้าย
ก็ เป็นกากน้ำตาล
กากน้ำตาล
ก็500 กรัมเหมือนกัน
500 กรัมผสมให้เข้ากัน
ผสมให้เข้ากัน
น้ำ10 ลิตร เทลงไปผสมหมัก3 วัน อยากให้พี่ๆเอาไปลอง อยากให้พี่ๆเอาไปลองนะฮะผมว่าทั้ง4อันนี้หาซื้อได้ไม่ยากเนาะนัตโตะอาจจะยากกว่าอย่างอื่นนิดนึงแต่ผมเชื่อว่าอาจจะไปแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆอะไรอย่างเงี้ยมีขายเยอะแยะนะ Shopee ลองดู นี่เป็นสูตรทำน้ำหมักที่ สูตรตรงจากฟาร์มญี่ปุ่น แล้วก็ทำง่ายผมว่าเบ็ดเสร็จหมดนี่ยังไม่ได้เช็คนะแต่ผมเดาว่าหมดเนี่ยไม่น่าเกิน100 <laughs> ไม่น่าเกิน100แล้วได้ออกมา10 ลิตรนะที่น้องเขาทำเนี่ยเขาใช้1 ลิตรบ่อ50 ตันก็แปลว่าพี่ก็ใช้ได้แล้ว500 ตันอ่ะ เฮ้ยน่าลอง สูตรนี้อยากให้พี่ๆเอาไปลองกัน
ลองใช้ดู
ลองแล้วได้ผลยังไงช่วยมาคอมเมนต์ให้เรารู้หน่อยอันนี้อยากรู้จริงๆว่าเอ๊ะมาใช้กับบ้านเราเมืองไทยอ่ะมัน work แบบนั้นจริงๆไหมแต่ผมเชื่อว่า work แหละนะครับเพราะว่ามันก็คือ EM แหละนะแต่ว่าอันนี้เป็น EM สัญชาติญี่ปุ่นเว้ยน่าสนใจมาก
เสริมอีกนิดนึงคือตอนช่วงที่เราหมักครับ
ครับ
ถ้าจะเร่งปฏิกิริยาของ แบคทีเรียต่างๆเนี่ยครับมันควรจะต้องใช้พวกออกซิเจนเติมให้เขาหน่อย
อ๋อตีออกด้วยตีออกด้วย
ใช่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพเขาให้ได้ทำงานให้เร็วขึ้น
โอเค ใส่เยอะเกินได้ไหมเหรอมันธรรมชาติอ่ะก็อย่างที่น้องเซฟถามเมื่อกี้ที่พี่ถามมาแบบเอ้ยเติมเยอะได้ไหมอะไรเงี้ยเติมเยอะก็เปลือง
เปลืองครับ
<laughs> นะฮะ1 ลิตร50 ตันนะประมาณนี้แหละนะครับลองดูอยากให้ลองและอยากให้มา feedback ให้เราฟังด้วยนิดนึงเนาะสำหรับวันนี้ก็หอมปากหอมคอนะฮะถ้าใครอยากจะส่ง
กิมมิคเล็กๆน้อยๆ
feedback แบบ real time ให้กับพี่ๆเพื่อนๆห้องไลน์ Easy Koi เลย มาคุยกันในนั้นใครลองแล้วแบบน้ำมันหอมหวน มาอยากรู้ดมก่อนดมหลัง อุ้ยประสบการณ์ดมน้ำขี้ปลานะฮะโอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ